ฝรั่งฝั่งโขงสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าฝรั่งฝั่งโขงคนหนองคายอำเภอพลวิสัยวันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องไปทำอะไร ตามฝรั่งฝั่งโขงไปดูเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไอ เนื้อปลาแซลมอนนะคะ เศษปลาแซลมอนจ้าเศษปลาแซลมอน เราไปเอาเศษปลาแซลมอนมาแล้วจ้า นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า เศษปลาสวยๆทั้งนั้นเลยจ้า นี่จ้ะ เศษเนื้อปลาแซลมอนที่เขาทิ้งนะจ้าของร้านอาหารจ้าที่เขาไม่เอาแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ร้านอาหารของญี่ปุ่นจ้า เขาบ่เอาแล้วเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าเขา เอาทิ้งเป็นเศษมาแล้วเขาก็เอามาทำอาหารเฮาต่อจ้าอันนี้เป็นพวกติดหนังอยู่จ้ะ ลืบออกติดหนังนี่ก็หลายเติบที่จ้ะเฮาก็สิมาลืบเอาเนื้อมันออกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า จ้ะ หลายโลอยู่จ้ะ อันนี้เศษส่วนพื้นท้องเฮาก็สิเฮ็ดได้หลายอย่างเนาะจ้ะเอาไปหมกหรือว่าเอาไปต้มยำเนาะจ้ะเนาะ ส่วนอันนี้เป็นเนื้อเศษแบบนี้เขาล่านเขาบ่ใส่จะเป็นเส้นๆน้อยๆจังสิเขาเอาทิ้งสิ เฮาก็สิเอามาเฮ็ดพวก ส้มก็ได้จ้ะส้มปลาแซลมอน หรือว่าห่อหมกจังซี่แซ่บคือกันจ้ะนี่ จ้ะ เฮาจะมาลืบออกจ้ะ อันนี้ส่วนพื้นท้องมันเฮาก็จะเอาไว้อีกแต่เฮาจะพาพ่อแม่พี่น้องมาลืบออกจากอันนี้เบิ่งเนาะจ้ะมันจะหลายบ่ จ้ะ ลืบ ส่วนเป็น หนังมันเฮาบ่เอาจ้ะอีหยังก็ แผ่นนั่นหนังมันน่ะหนังปลาน่ะจ้ะเฮาบ่เอาจ้ะเฮาจะ ทิ้งนะคะ บางคนเพิ่นก็เอาไปทอดขายจ้ะนี่จ้ะเฮาลอกออกแล้วเพิ่นก็จะเป็นหนังปลาแบบนี้จ้ะทั้งข้างก็จะมีเกล็ดเฮาบ่เอาจ้ะ ส่วนเนื้อออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้จ้ะเห็นปะ สวยสวยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าสวยงามขนาด เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ เบิ่งเด้อจ้ะ เฮาเอามาเฮ็ดหยังได้แน่ เศษปลา ที่เขาทิ้งเนาะจ้ะเฮาก็จะเอามา ทำต้มยำได้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าต้มยำได้ ทำเนื้อแห้งได้ทำห่อหมกเนาะจ้ะเนาะทำต้มยำทำห่อหมก ทำส้มปลาได้เด้อจ้ะเด้อ ส้มปลานี่แซ่บแซ่บจ้ะ เฮาเฮ็ดไว้หลายแล้วจ้ะส้มปลาเฮาก็เอาเข้าตู้แข็งไว้ ยามเฮาอยากเฮาก็เอามากินจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็นบ่ ลืบง่ายๆแบบนี้เลยจ้ะวิธีลืบออกจาก หนังเพิ่นเนื้อออกจากหนังเพิ่นจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋านี่ ทำการแบบนี้เลย บางคนเพิ่นกินหนังเพิ่นก็เอาไปทอดกรอบเด้อจ้ะเด้อ เอาไปทอดกรอบแต่เฮาบ่กินเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋านี่ เห็นบ่ ง่ายมากจ้ะ ออกจากหนังนี่ก็บ่แม่นน้อยเด้อจ้ะเนื้อออกจากหนังนี่เพราะว่า ร้านญี่ปุ่นเขาบ่เอาจ้ะเขา ต้องเอาเนื้อสวยๆงามๆให้ลูกค้ากินให้แขกกินจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเพราะว่าปลาญี่ปุ่นเป็นปลาที่ต้องกินสดเนาะจ้ะเนาะปลาแซลมอนเขาต้องกินสดๆจ้ะ เนื้อต้องสวย เนื้อเป็นด่างเนื้อเป็นเส้นเขาก็บ่เอาจ้ะเขาต้องเอาสวยๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มิฉะนั้นเขาก็เลยต้อง ทิ้งจ้ะ เนื้อใดบ่สวยอันใดบ่งามเขาก็ทิ้งจ้ะ ลางฮ้านเพิ่นก็ทิ้งเป็นโตๆพุ่นเด้อจ้ะ ส่วน พื้นท้องแบบนี้ ต้มยำหรือว่าหมกเด้อจ้ะเด้อก็แซ่บคือกันเด้อนี่ ต้มยำหรือว่าหมก ทอดได้จ้ะไปทอดเอาไปหยังได้หมดเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าพุ่นนะ สะอ่อนจ้ะมันหลาย หลายคักหลายแน่บ่แม่นน้อยๆเห็นบ่ นี่ อันนี้มีแต่เนื้อจ้ะนี่มีแต่เนื้อที่เฮา ออกได้แล้วเมื่อกี้นี่ออกจากหนังเพิ่นละเบิ่ง แม่พี่น้องจ๋า มาเด้อไผสิเอาก็มาแบ่งเอานะคะ ทอดก็ได้จ้ะส่วนนี้ก็ทอดแซ่บจ้ะทอดกินอันตำกับตำบักหุ่งกับ ตำบักทั่วจ้ะ ปลาส้มเฮาก็เฮ็ดพอแล้วจ้ะหลายละเฮาสิ เอามาเฮ็ดเนื้อแห้งจ้ะตอนนี้ บัดนี้เฮาสิเฮ็ดเป็นเนื้อแห้งไว้ ทอดกินเวลาเฮาไปป่าเห็ดจ้ะ เวลาเฮาไปป่าเห็ดไปหยังเฮาก็สิเอาออกมาทอดเลยจ้ะ เนื้อแห้งปลาแซลมอนนะคะ ทำได้หลายเมนูมากมายเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจะเอาโยนผิดข้าง บางคนก็ขายจ้ะแต่เฮาบ่ได้ขายเด้อจ้ะเพิ่นให้มา เพิ่นให้มาเฮาก็เอามาเก็บไว้กินจ้ะมาแปรรูปกิน ทำเป็น หลายเมนูนะจ๊ะหลากหลายเมนู งามๆเลยจ้ะ หนังปลาสามารถทอดขายได้จ้ะ ไปเห็นอยู่อัน ร้านไทยในปารีสเขาทอดหนังปลาขายจ้ะ แต่เราไม่กินจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเราไม่กิน นี่ เป็นอันเสร็จแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเสร็จแล้วจ้า ได้หลายอยู่ พวกหนังเพิ่นก็หลายเห็นปะ นี่จ้ะ เป็นแผ่นแบบนี้เฮาก็สิมาหมักหมักแล้วเฮาก็สิตากแห้งเลยเด้อจ้ะเด้อ ล้างล้างดีๆแล้วเฮาก็ หมักจ้ะหมักแล้วตากแห้งไว้ทอดเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า หรือว่าใคร กินไม่หมดกินบ่ทันก็ล้างดีๆทำความสะอาดเอาเข้าตู้เลยจ้ะร้านอาหารที่เขาบ่ใส่ก็เพราะมันเป็นจังซี่เลยจ้ะ มีแบบนี้บ่ใส่เด้อจ้ะเขาต้องเอางามๆสวยๆเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่จ้ะ จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าสูตรไอ เฮ็ดเนื้อแดดเดียวของปลาแซลมอนของเฮานะจ้ะสูตร Farang Fang Kong เองเด้อจ้า เกลือลงไปจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าสูตร Farang Fang Kong นะคะ เนื้อแดดเดียวแซลมอนจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ารสดีลงไป ปลาเฮาหลายเด้อจ้ะปลาเฮาเกือบเต็มกะละมังจ้ะบ่แม่นน้อยเฮาต้องใส่หลายๆเครื่อง อันนี้เป็นพริกไทยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าพริกไทยลงไป น้ำมันหอยลงไปจ้ะ สูตร Farang Fang Kong ใส่ลงไปเลยจ้ะมันหลายจ้ะเครื่องเขาต้องพอนะจ้ะเนาะ ชูรสจ้ะ เนื้อปลาหลายเครื่องเขาก็ต้องพอจ้ะ อันนี้ตะไคร้กับไอ กระเทียมจ้ะตะไคร้กับกระเทียมลงไปจ้ะตำแหลกๆลงไปเลยจ้ะ หยดน้ำมันพืชหน่อยนึงแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า หยดน้ำมันพืชหน่อยนึงเพื่อว่า กันมด กันแมง แมงวันนะจ้ะว่าให้มาใกล้ของเฮาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ลงไปแล้วก็ คนเลยจ้ะแค่นี้จ้ะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเนื้อ ไอแซลมอนแดดเดียวจ้า ปลาแซลมอนแดดเดียวของเรานะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าของคนต่างแดน อยู่แบบนี้จ้าทำเสร็จแล้วก็ออกมาตากแบบนี้เลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ตากในบ้านเด้อจ้าตากในครัวจ้าเนี่ยตากในครัวห้อยใส่ฝาตู้ไว้จ้าเด้ ที่ตาก ประหยัดเนื้อที่จ้ะ ตากแบบนี้ง่ายๆสบายเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเพราะว่าเราไม่มีที่เนาะจ้ะเนาะสำหรับ คนอยู่ต่างแดนจะทำอย่างนี้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่จ้า ปลาแซลมอนแดดเดียวนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า สวยงามบ่จ้ะ วันนี้ฝรั่งฝั่งโขงพาพ่อแม่พี่น้อง เอาเศษปลาแซลมอนมาทำปลาแดดเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าแซลมอนแดดเดียวจ้ายังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่แน่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของฝรั่งฝั่งโขงนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องด้วยค่ะ วันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปละจ้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ